สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรที่อยู่ข้างๆโจนะท่านผู้ชมเพราะว่าในตำรับตำรายาไทยเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณ แม้แต่ไปเป็นไม้ดอกไม้ประดับท่านผู้ชมมีดอกที่สวยงามแต่ช่วงนี้ก็คือดอกยังไม่มีนะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับโดยองค์รวมท่านผู้ชมว่าสมุนไพรว่านหอมแดงเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณนะครับอ่ะอย่างเช่น ก็คือเด็กเป็นหวัดเป็นไอนะครับเราจะใช้สมุนไพรว่านหอมแดงเนี่ยประมาณ สองถึงสาม หัวนะท่านผู้ชมล้างน้ำให้สะอาดและก็นะครับมาทุบให้ละเอียดผสมกับว่านปอหอมนะครับแล้วมาโปะบริเวณศีรษะของเด็กอาการเป็นหวัดเป็นไอนะครับน้ำมูกไหลก็จะหายไปอ่ะนี่แหละหนึ่งแล้ว และก็เป็นสมุนไพรที่ในการแก้แมลงสัตว์กัดต่อยนะท่านผู้ชมเอ๊ะทำอย่างไรนะครับก็คือปาดหัวของสมุนไพรว่านหอมแดงนะครับ ก็คือเอามาแปะบริเวณที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยกัดอย่างเช่นผึ้งต่อแตนะท่านผู้ชมเราก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้ได้ และอีกอย่างนะครับ ในการที่เราจะมาบำบัดเกี่ยวกับ โรคกรดไหลย้อนท่านผู้ชม โรคกรดไหลย้อนนี่คือไปผสมกับสมุนไพรอื่นๆนะครับ ของว่านหอมแดงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรที่ในการบำรุงเลือดบำรุงโลหิตของเรานะครับให้ไหลเวียนดี อันนี้ก็นะครับเข้าในตำรับยาไทยได้อย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายๆคนบอกว่าว่านหอมแดงจะคล้ายๆกับ หอมแดงที่อยู่ในครัวเรือนของเราหรือไม่ เหมือนกันท่านผู้ชมหัวคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ใบ แตกต่างกันนะครับใบนี้ก็คือจะคล้ายๆกับใบตาลที่งอกใหม่ๆท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาปลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็คือพูดองค์รวมนะครับติดตามไปชมว่านหอมแดงเลยครับ
นี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะเราขุดขึ้นมาเลยนะครับ อ่าขุดง่ายๆท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่านี่หัวของเขานะครับ ที่เราจะทำการนะครับปลูกกันนะครับ อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับอ่าเห็นนะครับ แล้วทีนี้นะครับวิธีการปลูกก็ง่ายๆนิดเดียวท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ หลายๆท่านนะครับก็อาจอยากจะเห็นนะครับว่าเนื้อในเขาเป็นสีอย่างไรท่านผู้ชม อันนี้เนื้อในนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงแล้วเราก็ถ้าเราปาดนะครับปาดเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับ อันนี้ท่านผู้ชม ชัดๆนะครับ เอ่อเราก็จะเห็นเนื้อในของเขานะครับเหมือนหอมแดงที่อยู่ในครัวเรือนของเราเลยนะครับแต่สมุนไพรชนิดนี้นะครับเราก็จะตัดออกไปท่านผู้ชม อ่าเราก็จะตัดออกไปในการเพาะปลูกนะครับ ก็ปลูกง่ายดายนะครับ อันนี้ทำเป็นไม้ประดับดอกสวยด้วยนะครับ ว่านหอมแดงนะครับอันนี้ เดี๋ยวโจก็จะขุดนะครับทั้งหมดเลยนะครับมาทำการเพาะปลูกนะครับ ใส่อ่าใส่กระถางไว้นะท่านผู้ชม อ่ะ เราก็จะมาทำการปลูกกันนะครับว่า อันนี้ดินนะครับเราเตรียมไว้ แค่นี้ครับแล้วเราก็รดน้ำไว้นะครับในที่ร่มประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ เราก็จะให้มันฟื้นตัวได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือว่านหอมแดงนะครับผม เนี่ยวันนี้โจก็จะสะสางทั้งหมดเลยนะครับว่านหอมแดง ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ เอาเรามาทวนกันนิดหนึ่งท่านผู้ชมเราก็จะใช้หัวนะครับในการแก้แมลงสัตว์กัดต่อยปาดแล้วไปแปะนะครับบริเวณที่โดน แมลงสัตว์กัดต่อยกัดนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับในการที่นะครับแก้กากเกลื้อนด้วยการใช้ ว่านหอมแดงเนี่ยทุบๆนะครับสักประมาณห้าหัวนะท่านผู้ชม ห้าหัวแล้วก็นะครับล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะนะครับ แล้วก็ไปผสมกับเหล้าโลงนะครับแล้วก็มาทาบริเวณที่เป็นกลากเกลื้อนนะครับโรคผิวหนังก็จะหายไปนะครับ อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งวันนี้โจจะจะพูดโดยรวมนะท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งถ้าเด็กปวดหัวอ่าถ้าเด็กเป็นหวัดเป็นไข้นะครับมีน้ำมูกไหล เราก็จะใช้ว่านหอมแดงนี่แหละท่านผู้ชมพอประมาณนะครับแล้วก็ผสมกับว่านเปราะหอมก็ได้นะครับ เอาทุบให้ละเอียดนะครับแล้วก็มาโปะขมับนะครับบริเวณศีรษะของเด็กนะครับอาการเป็นหวัดนะครับน้ำมูกไหลก็จะหายไปนะครับ ส่วนนะครับการเอาไปต้มกินนะครับก็คือเอาไปเข้ากับตำรับยาไทยต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อน ไม่ว่าจะบำรุงโลหิตนะครับบำรุงเลือดนะครับแล้วก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับขับลมในลำไส้เราก็จะใช้หัวนะครับว่านหอมแดงนี่แหละนะครับประมาณพอประมาณนะครับท่านผู้ชม อ่าสามถึงห้าหัวในการต้มกับน้ำนะครับ กินนะครับก็จะช่วยขับลมในลำไส้ท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยนะครับ ได้อย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชม ด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคามนะครับ ว่านหอมแดงครับผม